ไม่น่าไม่น่าจะคืนได้นะฮะไม่น่าจะคืนได้ เพราะว่า เรื่องอ้างเรื่องว่าถูกหลอกถูกหลอกให้ คิดว่าประธานชื่อกันจอมพลังเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่ได้นะฮะเพราะการบริจาคทุกครั้งเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์อยู่ว่าเอาเงินไปทำอะไรทำอะไร ถ้า วัตถุประสงค์นั้นบรรลุแล้ว ก็จบ นะครับ ส่วน สิ่งที่ต้องไปโฟกัสหรือไปดู ต้องไปดูเรื่องของ เส้นทางการเงินที่ถูกเบิกออกไปมากกว่า ว่า ถูกต้องตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า นะฮะ หลักๆมีแค่นั้น นะครับ ใครจะเป็นประธาน มูลนิธิ ไม่เกี่ยว เพราะเขาทำถูกต้องตามกฎหมายไทย แต่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มาจะมาการันตีว่าคุณกัน บริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีมลทินใดๆนะฮะผมไม่ได้เป็นแฟนคลับคุณกันแต่ผมเอาตามหลักข้อเท็จจริง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเพ้อไปปั่นตามกระแสข่าวเพราะตอนนี้เนี่ย มีอะไรออกออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะบอกว่ามีเส้นทางการเงินลึกลับบอกว่ามีการเบิกเงินสด ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย ถ้าคุณเข้าไปดูเนี่ยนะฮะ พอนั่งผมนั่งฟังนั่งอ่านนั่งดูจนจบแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคนนั้นบอกว่าคนนั้นเล่าอย่างนี้ มีคนชื่อตุ๋ยโทรมาบอกอย่างนี้ แค่นี้มันทำเป็นคดีไม่ได้ครับมันต้องมีหลักฐานนั่นก็คือ statement เส้นทางการเงินว่ามูลนิธินี้ใช้เงินถูกต้องไหม มีการถอนเงินสดมีการยักยอกเงินหรือเปล่าอันนี้คือสาระสำคัญมากกว่า ใครจะเป็นประธานไม่เกี่ยว นะฮะปอเต็กตึง ประธานก็ไม่ได้ชื่อปอเต็กตึง นะร่วมกตัญญูประธานแม่งก็ไม่ได้ชื่อร่วมกตัญญู นะครับ แล้วก็ มีอะไรกันอ่ะ สามข้อสามเก้า ที่ไปผูกโยงเรื่องว่าถ้ามูลนิธินี้ล้มเลิกแล้วทรัพย์สินจะต้องถูกโอนไปให้กับ มูลนิธิธรรมนัส เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายมันแค่ ไม่ถูกใจคนไทยเพราะว่า บอกว่าธรรมนัส เป็นคนไม่ดี อ่ะ แค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ให้เข้าใจว่าหลักๆประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้แหละ เงิน ใช้อย่างถูกต้องไหม นะครับ มีการถอนเงินสดยักยอกไหมนะฮะไอ้เงินเข้าเนี่ย ยังไม่ผิด มีการพูดมากมายว่าเป็นมูลนิธิม้า มีการฟอกเงินกัน คือ มันพูดได้ฮะแต่ว่ามันต้องมีหลักฐาน แล้วมันต้องเอาผิดได้ไม่ใช่มาลอยๆ เออ พูดถึงแม้กระทั่งว่า มูลนิธิเอาเงินไปซื้อของ ในราคาที่เหมาะสมหรือเปล่า อันเนี้ยข้อแตกต่างนะ ผมเอาแบบความรู้ที่ผมพื้นๆเข้าใจได้ง่ายๆเลยมูลนิธิ ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ไม่ใช่หน่วยงานราชการที่ต้องมีการประมูลมีการเปิดซองมีระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้าง มูลนิธิไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะซื้อของแพงกว่าก็ได้ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิดกฎหมาย เออคุณเข้าใจปะ เออเขาอาจจะซื้อของคนรู้จักกันก็ได้ มันก็ไม่ผิดกฎหมาย แค่นี้ เอาจริงๆขนาดว่า อันนี้นะพูดตรงนะมันมีภาพคุณอีฟเนี่ย หลุดออกมาเยอะแยะเลยว่าคุณอีฟแม่งเคยเป็นสามกีบมาก่อน ผมก็ไม่เอาเรื่องนี้มาผมก็ไม่ผมก็ไม่โจมตีเธอนะ แต่ผมเห็นข่าวที่มันออกมาตอนเนี้ย ในกระแสเนี่ยโจมตีกันในเรื่องที่มันแบบผมมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หลักฐานแล้วมันเป็นเรื่องซุบซิบเรื่องซุบซิบเรื่องนินทา เรื่องนินทา ผมก็เลยมองว่ามันไม่แฟร์ นะฮะมันไม่แฟร์ แทนที่เราจะมีคนทำงานคนหนึ่งอ่ะอยู่ชายแดน นะฮะคอยดูเป็นหูเป็นตาให้พวกเรา นะครับหรือคอยช่วยเหลือคนในสังคม อันนี้ผมมองในด้านดีนะ เอาผมเอาเอาในด้านดีนะแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าคุณกันแม่งบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่เขาก็ยังมีผลงานมากกว่าไอ้พรรคส้มที่ออกมาปั่นตอนนี้หรือถ้าคุณคิดว่าพรรคส้มแม่งมีผลงานมากมายเนี่ย ผมบอกวันนี้เอาเรื่องไหนบ้างเอาแค่น้ำประปาที่ลำพูนแม่งยังแดกไม่ได้เลย เออแล้วคุณมานั่งจับผิดเขา โดยที่ไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้องตามระบบถ้าคุณจะจับผิดไม่ว่าเลยนะถ้าคุณจะตรวจสอบไม่ว่าเลยแต่ทำให้มันเป็นระบบไม่ใช่ทำตัวมาเป็นสกอย โพสต์ เฟซบุ๊ก หรืออัดคลิปด่าเขา คือซึ่งถ้าสิ่งเหล่านั้นนะคนธรรมดาก็ทำได้ไม่ต้องไปเป็นสสแดกเงินเดือนเป็นแสน ถ้าคุณจะทำหน้าที่ตรวจสอบผมก็อยากให้คุณทำแบบ เป็นระบบระเบียบถูกต้องทำให้มันแบบว่าอ่ะเอาคนเข้าคุกได้ นะฮะ ไม่ใช่มานั่งพูด อย่างไอ้รัชนกที่เพิ่งไปออกรายการสรยุทธ์เนี่ยผมว่าโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากเลยพูดไปถึงขนาดที่ว่า นะพูดไปถึงขนาดที่ว่า กองทัพ เอาเงินสีเทากองทัพรับเงินสีเทาเดี๋ยวนะผมหาคลิปก่อนนะ ผมแชร์ไว้ที่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อน คือผมว่าอันนี้มันเกินไป นะฮะรุนแรงเกินไปแล้วแบบคือคุณไอซ์จะบอกว่าโอ้ยห้ามเสียงในหัวไม่ได้ว่าคิดอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่อะฮะ <laughs> เออคือพยายามจะโยงมั่วไปหมดเลยว่า ธรรมนัส เป็นส่วนหนึ่งของสแกมเมอร์ แล้วก็มาฟอกเงินผ่านมูลนิธิกันจอมพลังแล้วมูลนิธิกันจอมพลังก็เอาเงินสีเทาไปซื้อ ของมาให้กองทัพอะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่มีหลักฐานอะไรเลย นะฮะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยสิ อ่ะผมหาคลิปไม่เจอต้องขออภัยด้วย เออ นะฮะ เหมือนเขาตำราเลยว่าไม่มีใครเขาอยากเห็นคุณเด่นเกินเขาจะอิจฉา แต่เดี๋ยวก่อนนะที่พูดเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้มาการันตีนะฮะว่าพี่กันเนี่ยบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมแค่มองว่า เรื่องไหนที่มันผิดกฎหมายก็ทำให้มันชัดเจน ชี้ผิดชี้ถูกเขาให้ได้มาเป็นหลักฐานไม่ใช่ใครแม่งอยากได้แสง ก็กระโดดมาทีนึง อย่างวันที่การแถลงเนี่ย เป็นไงล่ะคุณขิงอ่ะ คุณขิงอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมฟังผมฟังคลิปคุณขิงแล้วผมแม่งนั่งเกาหัวเลย นะฮะ ถามกันจอมพลังแต่ละอันนี่แบบว่า ไทยคำอังกฤษคำ เออเดี๋ยวนะผมหาคลิปคุณขิงก่อน ไม่รู้ว่าได้ดูกันหรือยัง <laughs> แป๊บนะฮะแป๊บนะ เออผมนี่กันนะ ทำกันบ้านน้อยไปหน่อยขอโทษทีนะฮะ ใช่ไหมเขาชื่อคุณขิงใช่ไหม อ่ะนี่ไง ฟังเลยเจอละ
ดีในอดีตค่ะเป็นแบบผู้อ่าโซคอในข่าวนะคะผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะคะแต่คือในเรื่องของ personal relationship อะค่ะประชาชนได้มันก็ vice versa กลับมาตรงนี้
ธรรมนัสใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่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 ตัวบุคคลคนนี้ที่มีชื่อ relate กันเข้าใจไหมคะคือ
ถ้าเราคุยกันพี่ขอเป็นภาษาไทยอย่างเดียวได้ไหมพี่ขอโทษถ้าไทยคำอังกฤษคำพี่พี่ฟัง
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูอาจจะพูดมากนะคะเพราะมันต้องอธิบายอะ
ไม่ไม่ใช่พี่ฟังไม่รู้เรื่องพี่บอกตรงคือพี่อาจจะความรู้น้อยต้อง
ข้อสามสิบเก้าเป็น subset ออกเป็นตัวขยายย่อยของสิ่งที่ขิงจะถามค่ะ
อ่ะ ข้อสามสิบเก้าเป็นส่วนหนึ่งของอะไรคะ
ของสิ่งที่ขิงจะถามว่าต้องเป็นมูลนิธิที่เป็นชื่อของคุณธรรมนัสอ่ะจบ
ทำไมที่คุณขิงจะถาม อ่ะ อันนี้ก็คือเรากลับไปคำถามเดิมที่เราได้ตอบไปแล้วถูกต้องไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะ คือขิงติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนมาถึงไลฟ์นี้นะคะที่ขิงนั่งดูอยู่ข้างนอกเพราะเขาไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาก็นั่งดูจนจบนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมคุณกันแล้วก็ทางมูลนิธิก่อนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฟังคุณขิงก่อนนะ
ที่แบบว่า ได้มีการ initiate โครงการดีๆเพื่อช่วยเหลือสังคมแต่ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้และผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงแต่ขิงมองว่าประเด็นที่มันเป็น
ฟังคุณขิงก่อนนะ
ข้อพิพาทข้อถกเถียงในสังคมตอนนี้มันไม่ได้เป็นว่าคุณการช่วยเหลือสังคมหรือไม่เท่าที่เราเห็นโอเคมันมีภาพออกมาประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่เขาก็พูดจริงว่าโอเคมีส่วนที่ คุณการได้เข้าไปช่วยเหลือจริงๆแต่วันนี้ขิงอยากจะ มาชวนคุยกับคุณกันนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันนะคะกับประเด็นที่มันเป็น controversy จริงๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมค่ะเมื่อกี้คุณกันมีการ address ไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือเรื่องของระบบ red tape ของราชการในประเทศไทยที่มันจะต้อง red tape มันหมายถึง process กระบวนการทางราชการที่มันใช้เวลานานที่เป็นขั้นเป็นตอนพีระมิดจากด้านบนสู่ด้านล่างที่มันจะต้องใช้เวลานานมากอีกมีคำถามค่ะคือ
อ่าโอเคโอเค
กิ่งเข้าใจประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภูมิภาคที่จะมีการสู้รบระหว่างประเทศตลอดเวลามันอาจ
อ่ะเป็นไง เป็นไงบ้างเนี่ยฮะ เป็นไงบ้าง นี่แหละคุณขิง นะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ย อีกช่องหนึ่งโดนยึดตะกร้าอีกแล้ว เออไม่ต้องขายกัน แม่งยึดตะกร้าผมสองช่องเลยเนี่ยเพราะว่าผมไม่พูด ไม่อะไรเลยไม่ขายของ คืออย่างนี้ คุณขิงพูดวนไปวนมาสุดท้ายก็กลับมาถามเรื่องสนิทกับธรรมนัสไหม ผมถามหน่อยเถอะคนไทยทุกคนเนี่ย เอาเอาเฉพาะคนกรุงเทพก็ได้ มีใครไม่รู้บ้างว่าธรรมนัสพรหมเผ่าสนิทกับกันจอมพลัง มึงอย่ามา innocent ผมก็รู้ใครก็รู้เขารู้มาตั้งนานแล้ว เออ วิธีของการเมืองอ่ะอันนี้เราก็รู้อยู่แล้ว ตาย แล้วมาถามวนไปวนมานี่คือไม่ผมที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนี่คืออะไรรู้ไหม คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีไอ้กลุ่มกลุ่มคนแบบนี้ฮะที่ <laughs> ที่ต้องการแสงเนี่ย คือก็ต้องเอา เหมือนบอสอะ บอสก็บอสก็เหมือนกัน นะได้ engagement ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ก็ต้องนั่งมอไซค์มา ถึงงานแถลงข่าวเพื่อที่จะ พูดแค่คำเดียวว่าสนิทกับธรรมนัสทำไมไม่บอก อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละฮะคือช่วงนี้กระแสข่าวหรือทิศทางของข่าวมันก็จะมามาประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้คุณก็จะเห็นทิศทางของกลุ่มของส้ม ส้มกลุ่มส้มแล้วก็กลุ่มที่เป็น ไอ โอ ของส้มกลุ่มที่เป็นผู้สนับสนุนส้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นักเขียนพวกใน X Twitter พวกในบ้านฟ้า นะครับพวกใน TikTok ต่างๆเนี่ยเริ่มที่กลับมาปั่นวาทกรรมโดยต้องหาจุดหา point หาประเด็นนะฮะอย่างตอนนี้ point ประเด็นเนี่ยเขาก็เริ่มจะโจมตีไปที่กันพอเริ่มโจมตีไปที่กันก็จะเริ่มขายภาพว่านี่ไงคนดีคนดีคนดีแล้วก็จะมีสลิ่ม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 คือสร้างสร้างความบูลลี่คือดูถูกเหยียดหยามไปอีกคนอีกฝากฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างความสิ่งนี้ให้คนที่เป็นคนกลุ่มก้อนของฝั่งตัวเองคนที่ยังไม่คายส้มเนี่ย ไม่กล้าที่จะแสดงตัว หรือเห็นต่างกับเขา นะเขาจะออกมาทำนองนี้ เออเริ่มจะมีการแยกคน แยกคนกันคนเพราะมันกำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่เพราะถ้าไม่เพราะถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้เนี่ย เลือกตั้งข้างหน้าเขาจบเหแน่ อันนี้คือการเล่นการเมืองแบบที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยแม่งไม่ได้แคร์อะไรเลยทำลายได้ทุกอย่างนะฮะ เพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าความนิยมทหารเพิ่มมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเขาต้องหาจุดหาประเด็น นะแต่ผมไม่ได้มาบอกนะว่าคุณกันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรื่องเรื่องตรวจสอบเนี่ยเราเห็นด้วยเลยนะครับอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมท้าความเนี่ยแรกนะช่วงนี้ติดตามข่าวก็ต้อง ดูด้วยใจเป็นธรรมแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าจุดหลักๆของมูลนิธิมีอย่างเดียวที่จะผิดพลาดและที่จะเป็นเรื่องเป็นคดีได้คือการใช้เงินบริจาค หนึ่งไม่ตรงวัตถุประสงค์สอง มีการยักยอกเงินถอนเงินสดออกไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นะฮะใครจะเป็นประธานไม่เกี่ยวเงินจะถูกโยนหรือโอนไปหลังจากที่มูลนิธิเลิกจะเข้ามูลนิธิไหนก็ได้ที่เป็นมูลนิธิที่จดถูกต้องในกระทรวงมหาดไทยแค่นั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็คงจะขายของไม่ได้แล้วโดนยึดตะกร้าไปหมดเลยนะฮะก็ถ้าใครอยากสนใจเสื้อนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูในโชว์เคสของช่องผมก็ได้นะฮะเพราะว่าตะกร้าในไลฟ์ผมตอนนี้มันมันมันคงจะปักใหม่ได้พรุ่งนี้แหละนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยแปะตะกร้าขายของแต่ไม่ได้ขายของเลยมานั่งคุยกันอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค ส้มกำลังเสียรางวัล นะฮะส่วนแง่มุมในแง่มุมของไอซ์ที่ผมคิดไว้ที่ผม ผมเดาไว้นะฮะผมคาดว่าเธอจะหนี นะผมผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะแต่ผมคาดว่าเธอจะหนีนะฮะ คาดว่าเธอจะหนีเพราะว่า หลายอย่างเนี่ยมันกำลังจะมาถาโถมมาในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีใหม่นะครับ คดีอยู่ในชั้นอุทธรณ์นะฮะอุทธรณ์อยู่นะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างประกันตัวนะฮะ ถ้าเกิดว่าผลสี่สิบสี่สสออกมา ภายในเดือนธันวาคมนี้ตำแหน่งสสก็จะหายไปก็จะมีคดีเพิ่มยังไม่รวมคดีที่โดน พี่เฮงฟ้องหมิ่นประมาทเรื่องตึกสกาย ยังไม่รวมที่โดนชิโนไทย ฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทอีกนะครับแล้วผมเชื่อว่าคดีฟ้องหมิ่นประมาทของไอซ์รัชนกเนี่ยน่าจะมีเยอะมีหลายคดีอยู่ แล้วที่หนักสุดก็จะเป็นเรื่องของ มาตราหนึ่งสองที่ตอนนี้เธอมีติดกระเป๋าแล้วหกปี ช่วงนี้เหมือนกับพยายามที่จะสร้างผลงาน นะให้โดดเด่นเพื่อที่จะได้ตั๋ว หรือที่พำนักในต่างประเทศหรือเปล่านะครับผมเลยคิดว่าเธอน่าจะ หาช่องทางหนีแหละนะฮะคิดว่าน่าจะหนี แต่ถ้าผมคิดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมคิดว่า เหมือนกำลังจะหนีก็รอดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมโอเค อ่ะนะครับ